เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมเลยเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับหลังนี้บ้านสวยด้วยบรรยากาศดี เงียบสงบมีความเป็นส่วนตัวครับรอบๆก็เป็นทุ่งเกษตรกรรมโปร่งโล่งสบายไม่อึดอัดครับแต่มีเพื่อนบ้านอยู่ใกล้เคียงกัน เนี่ยพื้นที่ส่วนตัวกว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ มีรั้วรอบขอบชิดปลูกบ้านแล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือๆอีกเยอะครับ ปลูกผักปลูกพืชผักสวนครัวปลูกผลไม้ไว้ทานได้สบายๆพื้นที่กว้าง ตัวบ้านมี สอง ห้องนอนครับ สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง จอดรถได้หลายคันเลยนะครับ ต่อเติมโรงจอดรถนอกบ้านไว้ให้ด้วยครับ แล้วมีของแถมด้วยนะครับ แถมแอร์หนึ่งตัว ปั๊มน้ำ แทงน้ำ มิเตอร์น้ำ มิเตอร์ไฟพร้อมๆ บรรยากาศดีเหมาะกับการอยู่อาศัยพักผ่อนครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย มีบ้านสวยๆให้เลือกซื้อเลือกอยู่เป็นประจำครับ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ แปลงนี้อยู่ท่าอ่างครับ อำเภอด่านเกวียน จังหวัดนครราชสีมาครับ ด่านเกวียนอยู่จังหวัดนครราชสีมา ตรงข้ามกับโรงงานไทยมิตซูว่า ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวก ใกล้แหล่งความเจริญครับ ไม่เปี่ยวไม่กันดารครับ อยู่อาศัยได้จริง น้ำไหลไฟสว่าง ราคาเปิดมาที่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง ผ่อนถูกกว่าเช่าแน่นอนครับ มีบริการยื่นกู้ให้ด้วยครับหลังนี้ สนใจสายตรงถึงผู้ขายโดยตรงได้เลยนะครับ จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นัดดูที่ดูบ้าน สายตรงเข้าไปได้ครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ